สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นาฏศิลป์ไทยป .หนึ่ง ครูชื่อครูแพรวนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบธรรมชาติค่ะ ไปดูกันเลย มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด สาระที่ สาม นาฏศิลป์ ส สามจุดหนึ่ง เข้าใจและแสดงออกทางนาฏศิลป์อย่างสร้างสรรค์ วิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์คุณค่านาฏศิลป์ ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดอย่างอิสระ ชื่นชมและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ป หนึ่งทับหนึ่ง เลียนแบบการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวพื้นฐานมีใครรู้จักกันไหมเอ่ย การเคลื่อนไหวพื้นฐานมีสี่ลักษณะนะคะ คือ หนึ่ง การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบธรรมชาติ สอง การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบคน สาม การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์ และ สี่ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสิ่งของค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบธรรมชาติ คือ การเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อเลียนแบบลักษณะของธรรมชาติ หรือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว โดยสมมุติว่าตนเองเป็นสิ่งเหล่านั้น แล้วทำท่าทางเพื่อสื่อให้ผู้ชมเข้าใจ อาจจะทำเสียงร้องของสิ่งที่กำลังเลียนแบบ เพื่อให้เกิดความสนุกสนานและสมจริงมากขึ้นค่ะ เช่น ลมพัด ฝนตก คลื่นทะเล และดอกไม้บานนะคะ ครูแพรวจะมาสาธิตการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบธรรมชาติทั้งสี่แบบให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนลุกขึ้นทำตามคุณครูได้เลยค่ะ ท่าแรก ท่าทางเลียนแบบลมพัด มือทั้งสองยกมือขึ้น จากนั้นชูมือไปด้านบน โยกมือไปทางซ้าย และไปทางขวาพร้อมกับเอียงหัวสลับไปมานะคะ ท่าที่สอง ท่าทางเลียนแบบฝนตก มือทั้งสองยกมือขึ้น ชูขึ้นไปด้านบนเล็กน้อย จากนั้นกระดิกนิ้วมือพร้อมกับค่อยๆเลื่อนมือลงมานะคะ ท่าที่สาม ท่าทางเลียนแบบคลื่นทะเล มือใดมือหนึ่งตั้งฉาก จากนั้นเคลื่อนมือขึ้นลงให้เป็นแบบน้ำทะเลนะคะ ท่าสุดท้าย ท่าเลียนแบบดอกไม้บาน มือทั้งสองพนมมือขึ้นระหว่างอก จากนั้นค่อยๆเคลื่อนมือขึ้นระดับบนศีรษะ และเปิดปลายมือออกทั้งสองข้างนะคะนักเรียน การบ้านนะคะนักเรียน ให้นักเรียนทุกคนปฏิบัติท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบธรรมชาติคนละหนึ่งท่า จากนั้นอัดวิดีโอส่งมาทางไลน์กรุ๊ป เขียนชื่อนามสกุล ชั้น เลขที่ส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ เย้ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบธรรมชาติ นักเรียนคนไหนสงสัยเรื่องอะไรทักมาถามคุณครูส่วนตัวได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะนักเรียน บ๊ายบาย